เจ้านี้เป็นเจ้าของนราธิวาส creamy มากๆ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อขนมตือปงบุกุดมาฝาก ขนมตือปงปุกุดนะคะ หรือขนมสอดไส้ข้างในก็จะเป็นกะทิกวนกับน้ำตาลไส้ก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ ไปกวนกับน้ำตาลโตนดหอมๆเดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่าไส้ข้างในจะ creamy แค่ไหน วันนี้เรามารีวิวกันในรถเลยนะคะทนไม่ไหวแล้วกว่าจะถึงบ้านกลัวขนมมันจะหมดความอร่อย เพราะว่ามาร้อนๆเลยค่ะ ขนมตุปงปุกุดนี่หรือว่าขนมสอดไส้จะนิยมทางตอนใต้มักจะใช้เป็นขนมในพิธีงานมงคลต่างๆ นี่ต้องมีเครื่องดื่มอร่อยๆนะ นี่ค่ะ ไส้ข้างในนะคะ จะเป็นมะพร้าวขูดทึนทึกที่กวนด้วยน้ำตาลโตนดตัวแป้งข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นกะทิแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลนะกวนบางเจ้าเนี่ยเขาก็จะใส่ใบเตยด้วย ก็จะมีลักษณะแป้งที่เป็นสีเขียวหอมๆค่ะ นี่ก็ยังมีความหอมเลยนะคะ แล้วมาอุ่นๆเลยอะรีวิวที่บ้านคงไม่ทันแล้วแหละ อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้วอัดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวคำแรกให้ดูนะคะว่าตือปงปูกุสนี้เป็นยังไง ตือปงปูกุสนี้เขาบอกว่าตือปงแปลว่าขนมค่ะ ส่วนปูกุสนี่แปลว่าห่อนะคะ creamy มากๆ หวานน้อยกลมกล่อมกำลังดี หลายครั้งที่รีวิวขนมหรืออาหารไปจะพลาดในเรื่องของเครื่องดื่มวันนี้เราไม่พลาดนะคะ เราเอามาด้วยกาแฟดำค่ะ เข้ากันเข้ากัน เจ้านี้เป็นเจ้าของนราธิวาสแล้วก็เพื่อนซื้อให้หลายครั้งแล้วชอบมาก เวลามานราธิวาสบอกเขาว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้ ให้ซื้อขนมใส่ไส้หรือตุปงปุกุดนี้แหละมาฝากก็พอแล้วค่ะ วันนี้ได้ไป สี่สิบห่อจุกๆนะคะ แบ่งลูกสาวไปแล้วด้วยห่อเดียวไม่เคยพอนะคะ creamy มากๆ ตัวแป้งนี่นะคะ texture เขาอะเป็น creamy เลยไม่ได้เป็นแป้งด้านๆ เคยกินหลายเจ้าค่ะ แป้งเขาค่อนข้างที่จะเซ็ตตัวแข็งตัวเนี้ยเอาไปแช่ตู้เย็นกินในวันรุ่งขึ้น ก็ยังอร่อยค่ะ จะบอกว่าก่อนรีวิวนี่คือซัดไปแล้วหนึ่งห่อ เชื่อว่าหลายคนคงเคยทานนะคะ ขนมสอดไส้แบบนี้ แต่ว่าหาเจ้าที่อร่อย แล้วก็ถูกใจ creamy creamy แบบนี้หายากจริงๆค่ะ ใครมีขนมสอดไส้หรือตุปงปุกุดเจ้าไหนที่อร่อยอร่อยแวะบอกพิกัดกันตรงนี้หน่อยค่ะ จะได้แวะไปชิม แล้วก็จะได้เผื่อสถานที่ให้เพื่อนๆ ได้ไปหามาลองทานกันด้วยนะคะ บอกแล้วว่าเสน่ห์ภาคใต้ยังมีอีกเยอะเลย เพื่อนๆมาลองทายกันค่ะว่าขนมเนี้ยห่อละเท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆกินกันห่อละเท่าไหร่กันบ้างคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมากินขนมหรืออาหารอะไรกันอีก